เป็นเกมที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตของเพื่อนตำรวจนะครับ อย่างที่เรียนผู้ชมว่า SCG เมืองทองไม่แพ้ใคร นอกบ้านในฤดูกาลนี้เริ่มมาเป็นตำรวจได้ทักทายก่อนบอลยิงของเซอร์โก ซัวเรสไปติดเพื่อนอย่างสุรชาติสาลีพิมพ์ออก หลังไปแล้วครับ แค่ได้ลุ้นในลูกฟรีคิกของดัสกรให้กับเจโบทอยขึ้นเปลี่ยนทางบางๆก็เพียงพอที่จะเอาชนะบอลลบทำให้ทีมขึ้นนำได้แค่สิบสองนาทีครับที่ SCG เมืองทองขึ้นนำก่อน
ลูกนี้ชมดัสกรเลยครับเตะบอลได้แม่นมากครับสังเกตดูครับพอดีที่หัวเจมโบทอยเลยครับตัวตั้งหัวรอโดนนิดเดียวเปลี่ยนทางครับ
หนึ่งศูนย์ ทีมยังขึ้นนำ การสลัดตัวประกบของเจโบทอยทำให้ตัวประกบเนี่ย หงายหลัง ตามไม่ทันก็โขกง่ายๆแล้วครับแล้วลูกเตะมุมของเพื่อนตำรวจเกือบจะตีเสมอได้แต่ซูเปอร์เซฟของกวินครับจังหวะแรกลูกโขกของวันเฉลิมยัง หนึ่งศูนย์ เจ้าถิ่นยังตีเสมอไม่ได้ ดูจังหวะที่วันเฉลิมมาโขกเน่งๆตัวประกบก็พลาดแล้วนะครับไล่ไม่สุดจังหวะนี้ของปิยพลมันเทาปิยพลธัญกุลแล้วจังหวะที่น่าจะได้สุดๆของทางเพื่อนตำรวจแต่ก็ไม่ได้กวินก็ช่วยได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าบอลจะข้ามเส้นไปแล้วจากภาพช้าแต่ก็เร็วกว่าที่ผู้ช่วยกับผู้ตัดสินใจทันเห็นแล้วครับ
ครับ จังหวะนี้นี่คือจากภาพช้าเนี่ยสังเกตได้ชัดครับว่ามันผ่านเส้นไปแล้วนะฮะ
จากมุมนี้ครับที่จะเห็นชัดเจนว่าบอลเนี่ยข้ามไปแล้ว
ครับแต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับว่าจะตัดสินยังไงครับ
พอหนึ่งศูนย์ SCG เมืองทองยังนำอยู่เราจะบอกโต้กลับเร็วมาดูบอลเจโบทอยเล่นกับทางสราวุธมาสุกหลุดเดี่ยวได้แต่ว่ายิงไม่เด็ดขาดครับติดวลบแซ่จิ๋วยังแค่หนึ่งศูนย์เท่าเดิมยังทิ้งห่างไปไม่ได้ครับดูบอลชิงกันจังหวะเดียวเราทะลุช่องมาได้ง่ายๆเหลือแค่สุดท้ายเท่านั้นที่สราวุธเองยังกินวันลบไม่ได้
เลยดีดด้วยครับด้านนอกก็นะครับแต่เห็นครับบอลลบเห็นว่าต้องดีดตรงนั้นแน่
เราดูเจโบทอยให้ครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เป็นคริตัลซิวาบ้างครับคริตัลก็ เปลี่ยนเปลี่ยนทางง่ายๆทิ้งห่างไปสองประตูต่อศูนย์ของ SCG เมืองทองนาทีสามสิบสามครับ ยิงประตูแรกของเขาได้แล้วที่กลับมาเมืองไทยเที่ยวนี้
เอาชนะกำดักล้ำหน้าได้นิดเดียวนะครับและดีดลูกนี้สวยงามมากครับ
เจโบทอยวันนี้โชว์ฟอร์มได้เยี่ยมนะครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งไปแล้ว ไหลมาได้จังหวะพอดิบพอดี ดูมุมหลังประตูว่า นิดเดียวเท่านั้นของทางคลีตันดูถึงคลาสของเขาแล้วจังหวะนี้ควรที่จะเป็นสามประตูต่อศูนย์จากเคตันซิวาแต่ตรงตัววรบแซ่จิ๋วก็ยังแค่ สองศูนย์ เท่าเดิม ลูก ฟรีคิกของเจ้าถิ่นบ้างสุรชาติสาลีพิมพ์ตีไข่แตกได้นาทีสี่สิบแปดเริ่มครึ่งหลังมาแค่สามนาทีครับเพื่อนตำรวจก็มีความหวังขึ้นมาเมื่อไล่มาได้จากลูกเปิดของประกรณ์โคกโดยสุรชาติสาลีพิมพ์ขึ้นได้เด็ดขาดเหมือนกันครับกวิน
มุมนี้ใกล้ๆกับเจโบทอยเหมือนกันในครึ่งวันแรกนะครับมุมเดียวกันเลยเตะที่เดียวกันเลยเลยครับเนี่ยใกล้เคียงกันเลย แล้วโหม่งคล้ายๆเคียงกันเลยครับนี่ครับ
หนึ่งสองไล่มาของเพื่อนตำรวจจากลูกเปิดอันแม่นยำของปกรณ์เปรมพักนะครับแล้วก็ ไล่มาได้แล้วพอไล่มาใช้บอลยาวจังหวะหลุดมาตรงนี้ของสุรชาติสารพิมพ์หนีคิมมาแล้วโดนคิมเอาตัวกดในหน่อยสุรชาติล้มไปไม่ว่าอะไรแล้วจังหวะตรงนี้ที่คิมดองจินเองกล้ามเนื้อต้นขากระตุกแล้วครับทำให้ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเล่นต่อไม่ไหว นี่ยิงซ้ำโดยคนนี้แต่ก็ซ้ำได้ไม่ดีพอ มาใหม่ยังยังสองหนึ่งเท่าเดิมบอลยาวๆมาอีกครั้งหนึ่ง ดูตรงนี้ของเซโอซัวเลส ตรงตัวกวินครับทุบออกมาได้ยืนตำแหน่งได้เยี่ยมมากวันนี้ในหลายจังหวะที่กวินช่วยทีมไม่ได้ก็ด้วยตำแหน่งยืนของเขา ทำให้เพื่อนตำรวจก็ยังตีเสมอไม่ได้ ทีนี้ทีมเยือนก็ต้องการประตูตอกย้ำชัยชนะเหมือนกันหลุดมาของสรุมาสุขยกข้ามทางมาลบได้แต่ว่าก็บอลเบาเกินกว่าที่ จะเข้ากรอบเพราะโดนคิมตามินมา แทงทิ้งออกไปได้ครับ ดูบอลยกข้ามวันลบ ได้ก่อนแต่ว่าน้ำหนักไม่แรงพอครับโดนคิมตามินมาจิ้มทิ้งออกไปได้ บอลพุ่งหากรอบเลยนะครับ
สราวุธเองลูกนี้ก็คิดว่าจะยกหลบบอลลบไปเฉยเลยครับแล้วก็จะเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม ลูกฟรีคิกโดยโอจิรอฟสกี้ข้ามคานยังทิ้งห่างออกไปไม่ได้ครับช่วงท้ายเกมของ SCG เมืองทอง ยัง สองหนึ่ง เท่าเดิมนี่เพื่อนตำรวจเองก็ได้ลุ้น จังหวะของธนาชนะบุตรก็กินกวินไม่ได้
ธนาเองก็ลงมาในท้ายเกมแล้วเหลือมันไม่เท่าไหร่เขาลงมาเนี่ยครับเวลาน้อยไปนิดสำหรับเขาครับ
แล้วก็จบเกมเป็นว่า SCG เมืองทองทำได้เอาชนะเพื่อนตำรวจไปได้สองประตูต่อหนึ่งกลับมาเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้งหนึ่ง